ภูมิหลังอารยธรรมมนุษย์ หนังสือประกอบการศึกษาวิชาสหวิทยาการสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ได้สืบสวนค้นคว้าอดีตของสังคมมนุษย์ ย้อนกลับไปไกลกว่าช่วงเวลา 5,000 ปีก่อนคริสตกาล โดยอาศัยหลักฐานทางโบราณคดี การค้นคว้าโดยอาศัยหลักฐานทางโบราณคดี ประกอบกับการตีความและก็วิธีวิเคราะห์เชิงวิชาการ ก็ทำให้ได้ข้อสรุปสำคัญประการหนึ่งว่า แหล่งกำเนิดอารยธรรมที่สำคัญของสังคมมนุษย์ ในระยะแรกเริ่มการรวมกลุ่มเป็นชุมชน ที่มีหลักแหล่งถาวรบนผิวโลก เกิดขึ้นในดินแดนของกลุ่มชน ที่ดำรงชีวิตร่วมกันในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำสำคัญ อย่างน้อย 4 แห่งนะคะ ก็คือ 1. ลุ่มแม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติส ปัจจุบันก็คือดินแดนประเทศอิรัก เป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมยุคแรกเริ่มของกลุ่มชนหลายพวก ที่เคยอาศัยอยู่ในพื้นที่ระหว่างแม่น้ำทั้งสองสาย ตามที่เรียกกันว่าเมโสโปเตเมีย ก็คือระหว่างแม่น้ำนั่นเอง ระหว่างแม่น้ำอะไร ก็คือระหว่างแม่น้ำไทกริสกับยูเฟรติส ต่อไปลุ่มแม่น้ำไนล์ ปัจจุบันก็คือดินแดนประเทศอียิปต์ เป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมของชาวอียิปต์โบราณ หรืออียิปต์ยุคฟาโรห์เป็นใหญ่ ต่อไปนะคะ ก็คือลุ่มแม่น้ำสินธุ ปัจจุบันก็คือดินแดนประเทศอินเดีย เป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมสินธุของชาวดราวิเดียน และการวางรากฐานอารยธรรมอย่างต่อเนื่องยาวนานของชาวอินโดอารยัน รวมถึงมุสลิมสมัยราชวงศ์โมกุลในเวลาต่อมา และ 4 สุดท้ายลุ่มแม่น้ำฮวงโหนะคะ และแม่น้ำแยงซีเกียน ก็คือหวางเหอแหละ แล้วก็ แยงซีเกียง ปัจจุบันคือดินแดนประเทศจีน ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งอารยธรรมของชาวจีน คราวนี้พอเราพิจารณาพื้นที่ภูมิศาสตร์ของโลก ก็จะพบว่าพื้นที่ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมดั้งเดิมส่วนใหญ่กระจายตัวอยู่ในทวีปเอเชีย ได้แก่เอเชียตะวันตก ก็คืออารยธรรมเมโสโปเตเมีย เอเชียใต้ก็คืออารยธรรมอินเดีย เอเชียตะวันออกคืออารยธรรมจีน ขณะที่แหล่งกำเนิดอารยธรรมดั้งเดิมบางส่วน เกิดขึ้นในดินแดนแอฟริกาตะวันออกเฉียงเหนือ หรือตรงที่เป็นอารยธรรมอียิปต์ ทีนี้เราก็มาดูแหล่งอารยธรรมแรกหรือว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมีย คำว่าเมโสโปเตเมียเป็นภาษากรีกที่มีความหมายว่าระหว่างแม่น้ำ ถ้าเราดูแผนที่ภูมิศาสตร์โลก ส่วนที่แสดงที่ตั้งของสายน้ำไทกริสยูเฟรติส เราก็จะพบดินแดนที่ถูกขนาบทั้งสองข้างระหว่างแม่น้ำสองสายนี้ ดินแดนเมโสโปเตเมียและลุ่มแม่น้ำไนล์ เป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยของกลุ่มชนดั้งเดิมหลายกลุ่ม นะคะ ก็ได้รับการจำแนกออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ ตามลักษณะภาษาที่พูด ก็จะมีเซมิติก แล้วก็เฮมิติก แล้วก็อินโดยุโรเปียน แต่ว่ากลุ่มชนกลุ่มแรกสุด เท่าที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์บ่งชี้ ว่ามีบทบาทสำคัญในการสร้างรากฐานอารยธรรมมนุษย์ในดินแดนนี้ ก็คือชาว sumerians กลุ่มชนเผ่าต่างๆที่อาศัยร่วมกันอยู่ในดินแดนเมโสโปเตเมียดั้งเดิม เป็นอิสระในการปกครองตนเอง แต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะมีการต่อสู้เอาชนะกันข้ามกลุ่มเป็นระยะระยะ นอกเหนือไปจากชาวสุเมเรียน ซึ่งสามารถรวบรวมคนแล้วก็ครอบครองดินแดน ให้อยู่ภายใต้การควบคุมของผู้นำสุเมเรียนอย่างเข้มแข็งแล้ว ก็ยังปรากฏว่าในดินแดนเมโสโปเตเมีย ก็เป็นที่อยู่ของชาวอมอไรต์ อัสซีเรียน แล้วก็ชาวคาลเดียนด้วยเหมือนกัน ค่ะ มาดูอารยธรรม sumerians ชาวสุเมเรียนและชนกลุ่มอื่นๆในเมโสโปเตเมีย ดำรงชีวิตอยู่ใน พื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่มันมีความกดดันมาก ทั้งจากสภาพภูมิประเทศที่ทุรกันดาร อากาศที่มันร้อนจัดแล้วก็แห้งแล้ง อันนี้ก็เป็นสภาพแวดล้อมที่มันผันผวนนะคะ มีพายุ มีฝุ่น มีหิมะ แล้วก็เต็มไปด้วยอันตราย เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีแนวโน้มในความคิดหรือว่าความเชื่อว่าตัวเองเนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจการบงการของเทพเจ้า นี่พอเขามีความเชื่อว่าดำรงชีวิตอยู่ภายใต้อำนาจของเทพเจ้าแล้ว เขาก็มีความคิดที่พัฒนาขึ้นมาอีกก็คือว่า จะทำยังไงล่ะให้เราปลอดภัยจากความทุกข์ยากนานาประการที่มันแวดล้อมเราอยู่เนี่ย ทั้งสภาพภูมิอากาศ ทั้งภูมิประเทศที่มันทุรกันดาร ก็คือ การพยายามทำตัวให้เทพเจ้าเกิดความเมตตา ดังนั้นก็เลยเกิดพิธีกรรมต่างๆ ที่แสดงขึ้นเพื่อให้เห็นว่าตนเกิดมารับใช้ แล้วก็จงรักภักดีต่อเทพเจ้า เพื่อเทพเจ้าจะได้ประทานเมตตา แล้วก็ไม่ลงโทษด้วยภัยธรรมชาติและความอดอยาก สังคมที่มีความเคารพยำเกรง ในบรรดาเทพเจ้า ก็เกิด เป็นแรงกระตุ้น นะคะ ให้มีการสร้างสถาปัตยกรรมหรือว่าวัตถุ ซึ่ง นั่นก็คือเทพวิหารขนาดใหญ่ที่เรียกว่าซิกุรัตเป็นที่ประทับให้กับเทพเจ้า คราวนี้เกิดอะไรขึ้นต่อ เมื่อมีความเชื่อเรื่องเทพเจ้า อำนาจของเทพเจ้า และความเป็นทาสใต้อำนาจของเทพเจ้า ชาวสุเมเรียนก็ยังมี การโยงตรงนี้เข้าไปกับการเมือง หรือว่าการปกครองภายในกลุ่มชนสุเมเรียนด้วย เมื่อเราเชื่อในเทพเจ้า คนที่มีอำนาจในการปกครองก็คือคนที่มี ความเชื่อมโยงกับ เทพเจ้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นระยะแรกเริ่มในสังคมนี้ พระก็จะเป็นผู้ใช้อำนาจในการปกครอง โดยที่จะอ้างอิงถึงการเป็นผู้รับใช้เทพเจ้า หรือที่เขาเรียกว่าเทวนิยมหรือเทวาธิปไตย ต่อมา พระหรือนักบวชที่ใช้อำนาจอิงอยู่กับการปลูกฝังความคิดเรื่องเทพเจ้า ก็เริ่มมีอำนาจลดลง แต่ว่านักรบเนี่ยมีอำนาจมากขึ้นในฐานะผู้ปกครอง พอนักรบ เริ่มขึ้นมามีอำนาจมากขึ้น ก็เริ่มบังคับใช้กฎ หรือระเบียบข้อปฏิบัติต่างๆ ซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานของกฎหมาย จากตรงนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าในสังคมของสุเมเรียนมีการจัดแบ่งคนเป็น3กลุ่ม ก็คือผู้ปกครอง ซึ่งประกอบด้วยพระและหัวหน้านักรบ สามัญชน ได้แก่พ่อค้าช่างฝีมือและทหารทั่วไป และสุดท้ายก็คือชนชั้นต่ำ คือชาวนาหรือทาส ซึ่ง อันสุดท้ายเนี่ยไม่ได้เป็นคำพูดของเราเองนะ เราอ่านมาจากหนังสือ ค่ะ ทีนี้ต่อไปมาดูว่ามรดกทางอารยธรรมที่ชาวสุเมเรียนได้ทิ้งไว้มีอะไรบ้าง ชาวสุเมเรียนเป็น ชนกลุ่มแรกในประวัติศาสตร์เท่าที่สืบค้นได้ที่รู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้บันทึกสิ่งต่างๆในการดำเนินชีวิต หรือว่ากิจกรรมทางสังคม ตัวอักษรของชาวสุเมเรียนก็คือคูนิฟอร์มหรือว่าอักษรลิ่ม แล้วก็เขาจะใช้ไม้อ้อเป็นเครื่องมือในการจารึกรูปอักษรลิ่มตามความหมายต่างๆลงบนแผ่นดินเหนียว แล้วก็จะนำไปตากแห้ง หรือว่าจะนำไปเผาไฟให้กลายเป็นแผ่นอิฐจารึกอักษร การบันทึกอักษรคูนิฟอร์มของชาวสุเมเรียนถูกใช้ประโยชน์ไปส่วนใหญ่นะคะในกิจกรรมของพระ แล้วก็บัญชีทางการค้าไม่ว่าจะเป็นบัญชีรายรับรายจ่าย บัญชีสินค้า และบทบัญญัติตามลัทธิเทวนิยม และนักประวัติศาสตร์อารยธรรมก็ได้ถือว่าดินแดนของสุเมเรียนเป็นแหล่งกำเนิดประวัติศาสตร์ลายลักษณ์อักษรแห่งแรกของโลกค่ะ